วันนี้อยากชวนฟังเรื่องใกล้ตัวมาก ใกล้จนบางทีเราไม่คิดว่ามันสำคัญ ความโกรธ ความเบื่อ ความเหงา หลายคนคิดว่ามันเป็นแค่อารมณ์ เดี๋ยวมาก็เดี๋ยวไป อดทนเอาหน่อย เดี๋ยวก็ดีเอง แต่ในมุมของธรรมะ ครูบาอาจารย์ท่านมองลึกกว่านั้น ท่านบอกว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่อารมณ์ แต่มันคืออาการของใจที่กำลังป่วย และวันนี้จะค่อยๆชวนดูว่าทำไมความโกรธ ความเบื่อ ความเหงา ถึงถูกเรียกว่า โรค ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้เข้าใจและดูแลใจตัวเองให้ถูกทาง อธิบายเรื่องใจที่ป่วยโดยไม่รู้ตัว ครูบาอาจารย์สายหลวงพ่อชา ท่านมักไม่ใช้คำยาก ท่านไม่ค่อยบอกว่าใจเราผิดปกติ แต่ท่านจะพูดง่ายๆว่า ใจมันเหนื่อย ใจมันทนไม่ไหว ใจมันอยากหนีจากสิ่งที่กำลังเจอ ความโกรธไม่ใช่เพราะเราเป็นคนไม่ดี แต่เพราะใจมันแบกอะไรบางอย่างไว้มากเกินไป เหมือนคนที่ถือของหนัก ถือไปนานๆ แขนมันก็ต้องสั่น มือมันก็ต้องเกร็ง ใจเราก็เหมือนกัน พอแบกความคาดหวัง แบกความอยาก แบกความไม่สมหวัง นานเข้า มันก็แสดงอาการออกมาเป็นความโกรธ ความเบื่อก็ไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นอาการของใจที่ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่กำลังอยู่ตรงหน้า ทำอะไรเดิมๆ อยู่กับอะไรเดิมๆ แต่ใจมันอยากได้อย่างอื่น พอไม่ได้ ใจก็หด ใจมันก็เฉยชา นี่แหละ อาการป่วยแบบหนึ่ง ความเหงา ทั้งที่อยู่ท่ามกลางผู้คน มีโทรศัพท์ มีข้อความ มีโลกออนไลน์เต็มไปหมด แต่ใจกลับรู้สึกว่าง รู้สึกไม่มีที่พัก เพราะใจไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ใจมันออกไปหาอะไรเติมตลอดเวลา เชื่อมกับโลกปัจจุบัน คนสมัยนี้ไม่ได้ขาดความสามารถ แต่ขาดที่พักใจ ทำงานทั้งวัน กลับถึงบ้านก็ยังคิดเรื่องงาน หยุดทำงานแล้ว แต่ใจไม่เคยหยุด นี่แหละที่เรียกว่า ใจล้าโดยไม่รู้ตัว ไม่ต้องเรียกชื่ออะไรก็ได้ รู้แค่ว่าใจมันไม่สด ใจมันไม่เบา ครูบาอาจารย์ท่านจะบอกว่า ถ้าใจไม่รู้จักพัก ต่อให้ไปหาความสุขเพิ่มอีกเท่าไหร่ มันก็ไม่พอ ใจที่แกว่งของคนปฏิบัติธรรม คนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรม ใจแกว่ง เขาไม่ค่อยสงสัย เพราะเขาคิดว่าก็เป็นธรรมดาของชีวิต แต่คนที่เริ่มภาวนา เริ่มรู้จักสติ เริ่มเห็นใจตัวเองบ้างแล้ว พอใจยังแกว่งอยู่ มันจะเกิดคำถามขึ้นมา ทำไมเรายังโกรธอยู่ ทำไมยังเบื่อ ยังเหงา ทั้งที่ปฏิบัติแล้ว ตรงนี้แหละที่ครูบาอาจารย์ท่านจะเตือนเสมอว่า อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจตัวเอง การเห็นว่าใจยังแกว่งไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือจุดเริ่มของความเข้าใจ เหมือนคนป่วย ถ้าไม่รู้ว่าป่วย ก็ไม่มีทางรักษา อุปมาแบบหลวงพ่อชา หลวงพ่อชาท่านชอบเปรียบ ใจเหมือนน้ำในตุ่ม ถ้าเราเขย่าตุ่มทั้งวัน น้ำก็ขุ่นทั้งวัน แต่เราไม่เคยโทษน้ำ เราควรดูว่าใครเป็นคนเขย่า ชีวิตประจำวันของเราคือการเขย่าตุ่มทั้งวัน คิดบ้าง กังวลบ้าง คาดหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง แล้วพอมานั่งสมาธิ อยากให้น้ำใสทันที มันก็เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ว่าน้ำเสีย แต่เพราะยังไม่หยุดเขย่า ความโกรธ อาการของใจที่ต้านโลก ความโกรธในมุมของธรรมะ คืออาการที่ใจไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น โลกไม่เป็นอย่างใจ ใจเลยต้าน ต้านแล้วเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็โกรธ ถ้าดูดีๆ ความโกรธไม่ได้ทำร้ายใครก่อน มันทำร้ายใจตัวเองก่อนเสมอ การปฏิบัติธรรมไม่ใช่ทำให้ไม่โกรธ แต่ทำให้เห็นความโกรธได้เร็วขึ้น เห็นเร็ว วางได้เร็ว อาการก็ไม่ลุกลาม ความเบื่อ ใจที่หนีปัจจุบัน ความเบื่อมักเกิดกับคนที่ทำอะไรเก่ง คิดอะไรเร็ว แต่ใจไม่ค่อยอยู่กับสิ่งที่ทำ ทำอยู่ตรงนี้ แต่ใจไปอยู่ที่อื่น พอไม่สมใจก็เรียกว่าเบื่อ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เบื่อ เพราะใจไม่ยอมดูของตรงหน้า ถ้าใจยอมอยู่กับสิ่งที่ทำจริงๆ แม้สิ่งเดิมๆ มันก็มีอะไรให้ดูเสมอ ความเหงา ใจที่ไม่มีที่พัก ความเหงาไม่ใช่เพราะไม่มีคน แต่เพราะใจอยู่กับตัวเองไม่เป็น คนที่อยู่คนเดียวได้ แต่ใจสงบเขาไม่เหงา แต่คนที่อยู่กับคนทั้งวัน แต่ใจว่าง เขาจะเหงามาก การปฏิบัติธรรมคือฝึกอยู่กับใจตัวเองอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่หนี ไม่ใช่ผลัก การดูแลใจระหว่างวัน สติไม่ได้มีไว้แค่บนเบาะ เดิน รู้ว่าเดิน ทำงาน รู้ว่าทำงาน อารมณ์เกิด รู้ว่าอารมณ์เกิด ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องวิเคราะห์ แค่รู้ ใจจะค่อยๆ แข็งแรง ใจเหมือนร่างกายที่กำลังพักฟื้น ครูบาอาจารย์ท่านมักเตือนคนภาวนาแล้วท้อว่า อย่ารีบหาย ใจที่ป่วยมานานไม่ได้หายเพราะรู้ธรรมะเร็ว แต่หายเพราะเราไม่เร่งมัน เหมือนร่างกายที่ไม่สบาย ถ้าเพิ่งลุกจากเตียงเดินได้สองก้าวแล้วล้ม ไม่ได้แปลว่าร่างกายใช้ไม่ได้ แต่มันแปลว่าเรายังต้องพัก ใจที่ภาวนาแล้วเหนื่อยก็เหมือนกัน อุปมาเดินทางไกลโดยไม่รู้ตัว หลายคนภาวนาแล้วรู้สึกว่าทำไมไม่ก้าวหน้าเลย ครูบาอาจารย์ท่านจะยิ้มแล้วบอกว่า บางทีเราเดินมาไกลแล้ว แต่ไม่เคยหันกลับไปดู เหมือนเดินป่า มองแต่ยอดเขาข้างหน้าจนลืมดูว่า หมู่บ้านอยู่ไกลออกไปแค่ไหน การปฏิบัติธรรมไม่ได้วัดที่ความสงบ แต่วัดที่เราเห็นใจตัวเองได้มากขึ้นหรือยัง ปลอบใจคนภาวนาแล้วท้อ ถ้าวันไหนนั่งแล้วฟุ้ง เดินแล้วหงุดหงิด รู้สึกว่าภาวนาไม่ช่วยอะไร ไม่ต้องเลิก ไม่ต้องโกรธตัวเอง แค่รู้ว่าวันนี้ใจมันเหนื่อย การรู้ว่าเหนื่อย คือสติแล้ว ไม่ต้องเอาชนะ ไม่ต้องเปลี่ยน แค่อยู่กับมันอย่างไม่รังเกียจ
อุปมาเด็กหัดเดิน เด็กที่หัดเดินล้มทุกวัน แต่ไม่มีใครด่าว่าเดินไม่ได้สักที เพราะเรารู้ว่าการล้มคือส่วนหนึ่งของการเดินเป็น ใจเราก็เหมือนกัน แกว่ง ฟุ้ง หลง ไม่ใช่ศัตรูของการปฏิบัติ แต่มันคือบทเรียน กลับมาที่ความโกรธ ความเบื่อ ความเหงา เมื่อใจอ่อนล้า ความโกรธจะมาเร็ว เพราะกำลังใจน้อย ความเบื่อจะมาแรง เพราะใจไม่มีพลังอยู่กับปัจจุบัน ความเหงาจะชัด เพราะใจอยากที่พึ่ง ถ้าเห็นอย่างนี้เราจะไม่ซ้ำเติมตัวเอง แต่จะดูแลใจเหมือนคนดูแลผู้ป่วย การปฏิบัติที่อ่อนโยนขึ้น บางวันแค่รู้ลมหายใจสั้นๆก็พอ บางวันแค่รู้ว่ากำลังเหนื่อยก็พอ ไม่ต้องครบ ไม่ต้องดี แค่ไม่ทอดทิ้งใจตัวเอง ธรรมะไม่ได้หนีไปไหน มันรอเราในวันที่ใจพร้อม ปิดด้วยความเมตตาต่อตนเอง การภาวนาไม่ใช่การทำให้เป็นคนเก่ง แต่เป็นการเรียนรู้จะอยู่กับตัวเองโดยไม่ทำร้ายใจ ถ้าวันนี้ยังโกรธ ยังเบื่อ ยังเหงา ไม่ได้แปลว่าแพ้ แปลว่าใจกำลังเรียนรู้ ขอให้ค่อยๆเดิน ค่อยๆรู้ ไม่มีใครสายเกินไป ครูบาอาจารย์สายหลวงพ่อชาท่านสอนธรรมะด้วยการพาเรากลับมาดูของธรรมดา ไม่พาไปไกล ไม่พาไปสูง แต่พากลับมาดูใจที่กำลังเป็นอยู่ตรงนี้ ท่านบอกว่า ธรรมะไม่ได้ทำให้ชีวิตเร็วขึ้น แต่ทำให้ใจไม่ต้องรีบ อุปมาผลไม้ที่ยังไม่สุก ผลไม้บางอย่างต้องใช้เวลา ถ้าเร่งสุกรสมันไม่ดี ใจของคนภาวนาก็เหมือนกัน ถ้ายังต้องโกรธก็ให้มันโกรธไปก่อน ถ้ายังเบื่อก็ให้มันเบื่อไปก่อน แต่อยู่กับมันอย่างคนดูผลไม้ ไม่ใช่คนบีบผลไม้
ความเข้าใจผิดของคนปฏิบัติธรรม หลายคนคิดว่าการปฏิบัติธรรมคือการเอาธรรมะไปทับอารมณ์ โกรธแล้วบอกตัวเองว่าไม่ควรโกรธ เบื่อแล้วด่าว่าใจไม่เอาไหน เหงาแล้วรีบหาธรรมะกลบ ครูบาอาจารย์ท่านเตือนว่า อย่างนั้นไม่ใช่การภาวนา แต่มันคือการกดใจ ธรรมะคือการเห็นไม่ใช่การบังคับ เห็นว่าโกรธโดยไม่ต้องด่า เห็นว่าเบื่อโดยไม่ต้องแก้ เห็นว่าเหงาโดยไม่ต้องรีบหนี แค่นี้ใจก็เริ่มว่าง ว่างจากการต่อสู้ อุปมาฝนตกใส่หลังคา หลวงพ่อชาท่านเปรียบว่า อารมณ์เหมือนฝน ถ้าใจเป็นหลังคาที่ดี ฝนตกเท่าไหร่ก็ไม่เปียก แต่ถ้าใจรั่ว ฝนตกนิดเดียวก็เปียกหมด การปฏิบัติธรรมไม่ใช่หยุดฝน แต่ซ่อมหลังคา ซ่อมหลังคาใจในชีวิตประจำวัน ซ่อมด้วยสติเล็กๆ รู้กายบ่อยๆ หายใจออก รู้ว่าหายใจออก หายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า ไม่ต้องยาว ไม่ต้องลึก แค่รู้จริง เมื่อความสงบไม่มา บางวันภาวนาเท่าไหร่ก็ไม่สงบ อย่าเพิ่งสรุปว่าเราปฏิบัติผิด บางทีธรรมะกำลังสอนบทอื่น บทของความอดทน บทของการยอมรับ ถ้าใจเรียนบทนี้ได้ ความสงบจะตามมาเอง อุปมานั่งเฝ้าเตาไฟ ต้มน้ำ ถ้าเรานั่งเฝ้าเตา ไม่เร่ง ไม่ใจร้อน น้ำเดือดเอง ใจสงบก็เหมือนกัน วางความคาดหวัง ความคาดหวังเป็นตัวทำให้ใจเหนื่อย คาดหวังว่าจะดี คาดหวังว่าจะนิ่ง ยิ่งคาดหวัง ใจก็ยิ่งตึง ถ้าวางได้ใจจะเบา ปลายทางของการภาวนา ปลายทางไม่ใช่ความพิเศษ แต่คือความธรรมดา ธรรมดาที่โกรธก็รู้ เบื่อก็เห็น เหงาก็ไม่หลง สรุปธรรมะปิดท้าย ความโกรธ ความเบื่อ ความเหงา ไม่ใช่โรค เพราะมันเลว แต่เพราะมันบอกว่าใจต้องการการดูแล ถ้าเราไม่หนี ไม่กด ไม่ซ้ำเติม โรคก็จะกลายเป็นครู พาเรากลับบ้าน คือกลับมาอยู่กับใจอย่างที่มันเป็น ธรรมะไม่เคยเร่งใคร เราต่างหากที่คอยเร่งตัวเอง วันนี้ถ้าใจยังแกว่ง ก็แค่รู้ว่าแกว่ง แค่นี้ก็เดินมาถูกทางแล้ว ขอให้ทุกคนพักใจอย่างไม่รู้สึกผิด แล้วทางจะค่อยๆเปิดเอง
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆแก่ผู้ฟัง ทางทีมงานขอเมตตา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ เพราะทุกๆการกดติดตาม คือกำลังใจที่สำคัญที่ให้ทางทีมงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปเพื่อเป็นธรรมทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาธุ